สำหรับบางคนมันก็เป็นการเริ่มต้นวันใหม่ๆของพวกเขา ส่วนบางคนมันก็เป็นเวลานอน ราตรีสวัสดิ์นะเมแกน ฝันดีจ้า เธอบอกให้ใครฝันดีนะ ฉันกำลังปฏิบัติภารกิจของฉันอยู่ เร็วเข้า อย่าทำให้ฉันผิดหวังเลยนะพวก เวลามักจะผ่านไปเร็วมากเวลาคุณเล่นเกมโปรดของคุณ เมแกนใช้เวลาตลอดทั้งคืนเพื่อเล่นเกมคอนโซลของเธอ มันเป็นการนอนที่ดีมากเลยล่ะ เมแกน เธอยังไม่นอนอีกเหรอ ถึงเวลาต้องไปออกกำลังกายก่อนแล้ว
Hmm.
ลอรี่เธอเต้นเพลงเชียร์ลีดเดอร์อีกแล้วเหรอเนี่ย แบบนี้ไม่ได้เลยนะ ใช่แล้วล่ะ มันต้องแบบนี้สิ สู้ๆซี่ซี่ฉันชอบมากเลยล่ะ นี่ลอรี่ เธอจะไม่รอฉันเลยเหรอ เดี๋ยวฉันค่อยกลับมาเล่นหลังเลิกเรียนก็ได้ ดูเหมือนว่าฉันจะลืมอะไรไปนะ นี่ไงล่ะ ตอนนี้แหละ perfect เลย ทุกคนในห้องรักลอรี่กันมากเลยล่ะ ทุกคนอยากฟังเรื่องตลกๆกันไหม ผู้เล่นฮอกกี้คนหนึ่งเขาไปพบเข้ากับกองหลัง แล้วก็มีคนหนึ่งพูดว่า
Hmm.
โอ้โอ เมแกนหวัดดีจ้ะทุกคน ฉันมาสายหรือเปล่าเนี่ย ทำไมที่นี่มันสว่างแบบนี้นะ เธอบ้าไปแล้วปะเนี่ย เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าอะ เธอหมายถึงอะไรหรอ โอ้ไม่นะ นี่มันน่าอายมากเลย พวกเธออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ ทุกคนเห็นนั่นใช่ไหม <laughs> การเรียนมันคือแสงสว่าง ทุกคนต้องตั้งใจเรียนกันนะ ดูเหมือนว่าเมแกนจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เกมนี้มันรอไม่ได้หรอก พวกเราจะเสียเวลาเล่นเกมไปไม่ได้เลย แต่อาจารย์เขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ นี่เธอทำอะไรของเธอในสาวน้อย ขออีกรอบนึงไม่ได้เหรอคะคุณอดัม ไม่ได้อยู่แล้วล่ะ พวกเราพูดถึงไหนกันแล้วนะ ฉันไม่ยอมหรอก ดูเหมือนว่าบางคนก็ไม่เคยจะยอมแพ้เลย มาหาแม่เร็วลูก เมแกน นี่เธอเอาอีกแล้วเหรอ ฉันไม่ยอมให้เป็นแบบนั้นหรอกนะ ตอนนี้นายอยู่นี่กันแล้วกัน นี่มันไม่แฟร์เลยอะ นี่ทุกคน ลอรี่มาแล้วจ้า ทุกคนคิดถึงฉันไหม ฉันชื่อลอรี่ ฉันจะบอกให้
Hmm.
ทุกคนต้องภูมิใจในตัวฉันแน่นอน อย่าลืมมาดูเกมของพวกเราตอนวันศุกร์ด้วยนะ ทีมโลมาเขาจะมาสู้กับทีมเสือดาว ไปเลยโลมา ไว้ให้เร็วๆเลย เยี่ยมไปเลยล่ะ โอ้ นี่พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย สงสัยฉันต้องไปบอกอาจารย์ใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่าคุณอดัมคะ คุณจะทำแบบนั้นต่อหน้าผู้ติดตามของฉันไม่ได้นะ ฉันแค่ซ้อมบทอยู่นะ <laughs> ตอนฉันเป็นเด็กเนี่ย ฉันอยากเป็นดารามากเลยนะหวัดดีจ้าทุกคน ทุกคน นี่แหละโอกาสของพวกเรา รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไปเอาของของฉันก่อน ใช่แล้วล่ะ โอ้ ฉันทำอะไรของฉันเนี่ย มีคนส่งหัวใจมาให้ฉันด้วยเหรอ อ่า เยี่ยมไปเลยล่ะ ในที่สุดก็ถึงช่วงพักเบรกสักที ตอนนี้ก็ถึงเวลาพักผ่อนแล้ว ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Minecraft โอ้ยตายแล้ว นี่มันซอมบี้เหรอ นายรู้จักฉันไหม โดนนี่ไปเลยเจ้าผีโครงกระดูก และนี่คือลอรี่ ดูเหมือนว่าเธอกำลังประกวดอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ฉันชื่อว่าลอรี่ ฉันจะมาชนะที่นี่ล่ะ เยี่ยมไปเลย เธอสมควรได้รับคะแนนดีๆนะ ห้า หก เจ็ด และแปด พวกเราต้องชนะแน่นอน เมแกน มาทำอะไรที่นี่อ่ะ ว้าว ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้ามาด้วยนะ กรรมการไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะโชว์ทักษะด้านกังฟูของฉันให้นายดูเอง นี่มันน่าอายมากเลยอะนายคิดว่านายจะหนีฉันพ้นเหรอ ไม่มีทางหรอก มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ ใครก็ได้ ช่วยหยุดเธอทีสิ อ่าฮ่า นี่ไงล่ะ
Oh my god.
เจ้าปีศาจตัวร้าย ไฮยะ พวกเราต้องออกไปจากที่นี่กันก่อนแล้ว เออ ใครก็ได้ช่วยจัดการเจ้าหุ่นยนต์ปีศาจหน่อย แหม สงสัยฉันต้องจัดการแล้วล่ะ เออ ฉันต้องจัดการศัตรูให้ได้ และรางวัลที่หนึ่งก็ตกเป็นของลอรี่ไปเลย ฉันไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ ฉันชนะแล้วเหรอเนี่ย ยินดีด้วยนะ เธอสมควรจะได้รางวัลแล้วละจ้ะ ระวังหน่อยนะ เธอกลับมาแล้วล่ะ เจ้าปีศาจ ยังไงนายก็หนีฉันไม่พ้นหรอก เพื่อนกันเขาก็ต้องมาเชียร์กันอยู่แล้วแล้วเนาะหวัดดีจ้ะไคลี่หวัดดีลอรี่ ดูเหมือนว่าเกมเมอร์อย่างเธอก็มีเพื่อนเหมือนกันหวัดดีเมแกน เป็นไงบ้างจ๊ะ ฉันสบายดี แล้วเธอล่ะ มาเลย พวกเราไปเล่นกันเลยดีกว่า การออกกำลังกายกับเพื่อนมันสนุกขึ้นเยอะเลยล่ะ แบรนดอนเขาหล่อมากเลยอะเออจริงด้วย เธอเลือกชุดใส่ไปงานพรอมได้หรือยังอะสาวๆ e-sport ชอบกินของอร่อยๆมากเลย ทำไมเปิดไม่ออกแบบนี้ล่ะ ไหนขอฉันลองหน่อยสิ เฮ้ย มันไม่ work จริงด้วยอะฉันต้องบอกเธออีกกี่ครั้งเนี่ย อย่ามาแย่งขนมจากมือฉันสิ โอ้โอ มีคนสั่งเฟรนช์ฟรายหรือเปล่าอะถ้าทางขนมจะหกหมดแล้ว แหม มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ พูดว่าโล พูดว่ามา แล้วก็พูดว่าโลมา ดูเหมือนว่าสาวๆเกมเมอร์จะจริงจังกันมากเลยนะเนี่ย เมแกน จอยเกมของเธออะอย่ามายุ่งกับฉันเลยนะ ไม่งั้นเธอเจอดีแน่นอน ดูเหมือนว่าเธอจะจริงจังมากเลยล่ะ จอยเกมของเธอ มันติดไฟแล้วล่ะ โทษทีนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกแล้วอะทำไมเธอทำแบบเนี้ย ฉันแค่จะช่วยเธออะ ดูเหมือนว่าลอรี่จะแอบชอบกัปตันทีมอย่างเจสันอยู่นะ ตอนนี้หัวใจของฉันละลายเหมือนไอศครีมเลยล่ะ สวัสดีครับ คุณกำลังตามหาผมอยู่หรือเปล่า หัวใจของสาวเกมเมอร์อย่างเธอไม่ตกเป็นของใครง่ายๆแล้วนะ เพราะว่าเธอรอนักสู้ในตำนานจากวิดีโอเกมของเธอแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ สักวันพวกเราต้องได้เจอกัน เออ คุณได้เล่นเกมไซเบอร์พังหรือยังครับ เรคงไม่มีโอกาสแล้วนะ แต่เขาก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เกม Die Hard มันก็สนุกมากเลยนะครับ โอ้ นี่นายเองเหรอเจ้าเด็กเนิร์ด นี่มันอะไรกันเนี่ย มานี่เลยนะ นายอยู่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน พวกเราต้องทำแบบนี้กันจริงๆเหรอครับ ฉันกำลังไลฟ์สดจากสถานที่เกิดเหตุเลยค่ะ โอ้สวัสดีครับ พวกเรากำลังเป็นพยานในเหตุการณ์นี้กันอยู่ค่ะ นี่นาย ปล่อยเขาไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ช่วยผมด้วย ไหนว่าไงนะ เธอพูดอีกทีสิ ฉันไม่กลัวนายหรอกนะ โอ้โอดูเหมือนว่าเธอคงจะสู้บอสด่านนี้ไม่ได้แล้วนะ จริงด้วยอ่ะ ฉันลืมปิดเตารีดนี่นะ งั้นพวกเราไปกันดีกว่านะครับ นี่ทุกคนครับ ช่วยผมออกไปทีสิครับ การเรียนมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่หรอกนะ แต่พวกเราก็ต้อง stream กันด้วยหวัดดีจ้ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ฉันจะมาโชว์โปสเตอร์ของเกมสุดโปรดของฉันให้ทุกคนได้ดูเอง ชิ้นแรกเป็นเกมโปรดของฉันเลย โปสเตอร์ของเกม Fortnite ดูเหมือนว่าผู้ชมจะไม่ค่อยชอบการ stream ของเมแกนเท่าไหร่ นี่ลูซี่ นี่มันช่องเมแกนซีล่าเหรอ แต่นี่ยังไม่หมดนะ แป๊บหนึ่งนะ ฉันหิวน้ำมากเลยอะหมดแล้วเหรอเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันกลับมา นี่ทุกคนคะ ฉันมาแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าลอรี่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะ เนี่ยต้องสนุกมากแน่นอน สวัสดีค่ะทุกคน นี่ลอรี่นะคะ ฉันรักการเป็นเชียร์ลีดเดอร์มากเลย เดี๋ยวฉันจะสอนวิธีแต่งหน้าให้พวกคุณได้ดูเองนะคะ ดูสิ แบบนี้มันน่าสนใจขึ้นเยอะเลยล่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ฉันมีน้ำหอมสุดโปรดมาให้ทุกคนดูด้วยละค่ะ และนี่แหละคือขั้นตอนสุดท้าย แหม ตอนนี้พวกเราก็พร้อมจะไปฝึกกันแล้วล่ะค่ะ เธอเจ๋งมากเลยอะ นี่ทุกคน ช่องนี้เขา stream เรื่องการแต่งหน้าด้วยนะ ใช่แล้วล่ะ แบบนี้คงมีคนมากดไลค์ให้เธอเยอะเลย ว้าว นี่ของฉันเหรอเนี่ย นี่จุ๊บของทุกคนนะคะ ที่รักของฉัน เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย รักทุกคนนะคะ รักทุกคนเลยค่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ นี่มันการ stream ของฉัน คุณน่าจะเข้าใจนะคะ นี่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ ไม่จริงนะคะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อุ๊ปส์ นี่มันอะไรกันเนี่ย แต่ดูเหมือนว่าผู้ชมจะชอบกันมากเลย เธอทำเครื่องสำอางฉันพังหมดเลยอะ เธอก็เกือบทำจอยเกมของฉันพังแล้วด้วย จริงๆ แล้วนี่มันการ stream ของฉันนะ อะไรกันเนี่ย ทุกคนชอบการ collab ของพวกเราเหรอ งั้นตอนนี้พวกเรามา stream กันต่อดีกว่าเนาะ การกินอาหารเพื่อสุขภาพเป็นกุญแจสำคัญสำหรับการมีหุ่นดี และนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเลยล่ะสำหรับกัปตันทีมเชียร์ลีดเดอร์อย่างเธอ ลอรี่กินอาหารเพื่อสุขภาพแบบนี้เสมอแหละ อืม นี่มันอร่อยมากเลย เยี่ยมไปเลยล่ะ เธอเป็นต้นแบบของพวกเราเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าเกมเมอร์อย่างเธอจะหิวมาก สงสัยพวกเราต้องไปหาอะไรกินกันก่อนแล้ว นี่เมแกนทำไมเธอดูเศร้าแบบนั้นน่ะ เธอกินผักผลไม้ของฉันได้ตามสบายเลยนะอ๋อขอบคุณมากเลยนะ อืม ไหนมาดูหน่อยสิ มันเพิ่มแค่นิดเดียวเองอะ ขอโทษทีนะ ฉันอยากได้อะไรที่มันมากกว่านี้หน่อย แบบเบเกอร์แสนชุ่มฉ่ำอะไรแบบนั้นน่ะ นี่มันแย่มากเลย แคลอรี่มันเยอะมากเลยนะเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ ตอนนี้ฉันรู้สึกถึงพลังแล้วล่ะ มัน work ด้วยนะ ไฮยา ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ ฉันว่าพวกเราไปกันก่อนดีกว่านะ ฉันนี่แหละฟรุตนินจาตัวจริง แบม ตอนนี้ไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้แล้ว เมแกนเธอกำลังจัดปาร์ตี้เกมเมอร์ของเธออยู่ งั้นพวกเรามาเริ่มเล่นรูบิกกันก่อนดีกว่าเนาะ เรามาเล่นอย่างอื่นกันดีไหมอะ โถเอ้ย นี่มันสนุกจะตาย โอเค งั้นก็ได้ งั้นเราเล่นหมากรุกกันดีกว่าเนาะ รุกคาด ใช่แล้วล่ะ ฉันชนะอีกแล้ว ว้าวว้าวว้าวใจเย็นก่อนนะเมแกน ก็ได้ก็ได้ เธอเก่งที่สุดเลยล่ะ happy หรือยังล่ะ โอ้ไม่นะ ไม่เอาเกมเจงก้านั่นนะ ใจเย็นกันก่อน ฉันต้องทำได้แน่นอน แหม ฉันบอกแล้วไงล่ะ แล้วแต่เลยจ้า Oops จบเกมแล้วล่ะ ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะ เล่นอูคูเลเล่เก่งมาก แสงแดดและท้องทะเล กับคลื่นที่ปะทะชายฝั่ง oh yeah ทุกคนตามฉันมาเร็ว ลอรี่เธอช่วยชีวิตพวกเราไว้เลย ตอนนี้พวกเรามาสนุกกันดีกว่า ใช่แล้วล่ะ แบบเนี้ยที่เขาเรียกว่าปาร์ตี้ แล้วเพลงของฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ งั้นตอนนี้ ฉันก็เล่นอย่างมีความสุขได้แล้วสิ ดูเหมือนว่าสถานการณ์นี้มันก็จบลงได้ด้วยดี การมีแฟนเป็นเชียร์ลีดเดอร์เป็นความฝันของหนุ่มๆทุกคนเลยล่ะ ว้าว เธออยู่นั่นไง ดูนั่นสิ เธอไร้ที่ติเลยเนาะช่วยด้วย โอ้ หนุ่มๆ พวกนายช่วยชีวิตฉันไว้เลยนะ ถ้าไม่มีพวกนายฉันจะทำยังไงกันเนี่ย แต่บางครั้งหนุ่มๆ ก็ไปสนใจอย่างอื่นเร็วมากเลยล่ะ โดยเฉพาะตอนที่พวกเขาได้เห็นเกม PlayStation รุ่นใหม่แบบนี้ ฉันว่าฉันน่าจะต้องไปทางนี้นะ ว้าว อ้าว นี่มันเจ็บมากเลยอะเธอโอเคไหม งั้นพวกเราไปเล่นกันดีกว่า โอ้หนุ่มๆ พวกนี้นี่ อย่าไปสนใจเขาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนให้พวกเขาเอง ตอนที่พวกเราพูดว่าสู้ คุณต้องพูดว่าโลมา สู้ โลมา โลมา สู้สู้ สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังกาสู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้ ไปเลยเจ้าโลมา วู้เออลอรี่ ตื่นเร็วเข้า น่าสงสารจัง เธอล้มแรงมากเลยอะพวกเราคงต้องไปกันก่อนแล้วล่ะ ไม่นะ ขาของฉัน อย่าเพิ่งขยับนะ เดี๋ยวฉันช่วยเอง ส่งมือมา แต่ฉันต้องแสดงก่อนนะ ฉันว่ารอก่อนก็ได้จ้ะ ใช่แล้วล่ะ สงสัยฉันต้องพักจากการฝึกซ้อมหน่อยแล้ว ไม่นะ ไม่ต้องร้องแล้วนะจ๊ะลอรี่ นี่จ้ะ ดูสิว่าฉันเอาอะไรมาด้วย เอามันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ แหมก็ได้ มันต้องสนุกมากแน่นอน มาเริ่มกันเลยดีกว่า เลิกฝันไปได้เลย ยังไงเธอก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอก ทำไมฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ ตอนนี้เธอเข้าใจฉันแล้วใช่ไหมล่ะ